เป็นบอร์ด Gen 4 สวยๆครับ ทรง MATX ไปแล้วนะ
กลับไป
รอรับได้เลย
บันทึก
ไม่เคยบิดคิ้ว นี่ครับ ฝาหลัง ฝาหลังก็ประกบไปอย่างนี้นะ พอดีเลย สวยๆนะ มีฝุ่นนิดหน่อย เอาฝุ่นออกก่อน ฝุ่นอะไรอ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวผมเช็ดให้ ฝุ่นอะไรเลอะวะเนี่ย นี่ ไหน นี่ใช่ไหม เงาเลย นี่ครับ วับเลย จากนั้นก็ ดูรุ่นก่อน เดี๋ยวมาใกล้ๆนะ นี่รุ่น Gigabyte H81M-DS2 สวยๆเลยครับ งามๆ ดูสิครับ ความสวยงาม มีผล test อยู่บนช่อง Gling-Comp นะครับ test สนุกเลย Serial Number นี้นะครับ ได้ใบนี้เลย 6 ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 079042 ครับ ดูขากันนะ ขารับ CPU นะ นี่ สวยงามครับ ไป แพ็กกันนะ เพื่อส่งถึงมือคุณลูกค้า ไปเลย อันนี้เอาไปตัดยัดดีกว่า ตัดยัด ตัดและยัด แนวนี้มั่ง แนวนี้นะ ดูใบเล็กไปเลยเพราะไอ ใช้หน้ากว้างขึ้น ไปด้านกว้างไม่ได้ตัดออก เออว่ะ มันดู จะลงไปลำบากไหมเนี่ย ก็ลงได้นะว่ะ แต่มันไม่ค่อยงามนะ เรามาตัดดีกว่า เอามา คลี่คลายออกมาก่อน ไว้อย่างนี้ แล้วนี่ก็ไว้อย่างนี้ก่อน แบบนี้นะ แปลกเว้ยไม่มีนกร้อง ไม่มีตัวอะไรร้องวันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ ตรงนี้นะ จะได้แบบพอดีหน่อย นี่ พอดีสวยเห็นไหม คุณลูกค้าก็เป็นคุณลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยซื้อ CPU i5 4570 ไปแล้วด้วย กลับมาซื้อเพิ่มนะครับ ก็ยินดีครับ ยินดี ดูแลสม่ำเสมอ อันนี้ยังไม่แน่นพอนะ เดี๋ยวต้องเสริมอีกนะ ส่วนอันเนี้ยเอาไปใส่ฝาหลัง นี่ ฝาหลัง ทาบลงไป นี่ แบนๆนี่ก็คือฝาหลังนะครับ อย่าลืม ว่ามันคือฝาหลังก็ทิ้งไปนะ อันนี้ก็ เอาอีก จริงๆอ่ะเน้นไปด้านยาวด้านข้างอ่ะเดี๋ยวอีกทีนึงก่อนเพราะถ้าแน่นไปมันจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวลองดูก่อน แบบนี้ ด้านบนก็ได้ไปด้วยนี่เนี่ยด้านข้าง โอ้หนาแล้ว นี่เขาต้องวัดก่อนว่าลงไปพอดีเปล่า โอ้โคตรพอดีโอเคผ่านอย่างนี้ หนาด้วยลงแล้วพอดีไม่เบียดเสียด ไม่เบียดเสียดและแน่นหนา นี่ก็จะมีกล่องรองอยู่2ใบก่อนเบาๆ เอานี้ลงไปชั้นหนึ่ง นุ่มๆเบาๆไปก่อน วางแหมะ เอาฝาหลังวางแหมะอย่างนี้นะ นี่ เอาด้านนี้ดีจะได้สีเดียวกับกล่อง สวยๆเลย ให้มันนาบลงไปอ่ะกันกระแทกไว้ ทำให้มันนาบ นี้ปึ๊บ ประมาณนี้ อุ้ยแข็งยังอ่ะ ป้องกันไว้ กันไว้ กันไว้กันไว้ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเอาหิมะมาโรย นี่ แน่นๆเลย ประมาณนี้เนาะอีกชั้นหนึ่งดีกว่า สักชั้นหนึ่ง นี่ครับแกร่งๆอยู่ๆเลย บอกเลยว่าอยู่ๆเลย ตรงนี้มีรอยหน่อยนึง ปิดไปเลย โอเค รอรับได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อย เทสเรียบร้อย งานดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่
กลับไปรักยังทันไหม
สนับสนุน Gling-Com เสมอมาครับผม
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา